ครับ สวัสดีครับ ชิ้นชวนกินครับ อ่า ตอนนี้เราเช็คเอาท์จากอ่า The Blue Sky Resort เขาเต่าแล้วนะครับ ก็เราจะ ขับรถนะครับ อ่า เข้าไปเที่ยวกัน ไปไหว้พระที่วัดถ้ำเขาเต่านะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ โครงการชลประทานเขาเต่า ก็รอสักครู่เดี๋ยวอ่าไปถึงวัดเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ว่าวัดนี้เป็นยังไงนะครับ เห็นว่าวิวสวยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอที่วัดครับ พระ อยู่ข้างบน จอดที่นั่น เดี๋ยวต้องจอดแถวนี้มั้ง ครับอ่าทางนี้นะครับ วัดถ้ำเขาเต่า อันนี้เป็นแบบเป็นโรงเจนะครับ ตรงนี้เป็นโรงเจขึ้นไป อันนี้ถ้าเราไปวัดถ้ำเขาเต่าเดินทางนี้ ติดทะเลเลยครับ อืมครับพอมาถึงตรงนี้ก็ต้องถอดรองเท้านะครับ ลมเย็นมาก หมวกค่ะลูกใส่หมวกไป ทางชันพอสมควรครับ
อิวอิว
โอ้ชัน ขึ้นมา แค่นี้ก็อ่า อันนั้นพอสมควรแล้วใช้พลังงานพอสมควร โอเคสู้ต่อ ใช้ได้ อีกนิดเดียว สู้ นะครับเห็นองค์พระแล้ว
ไปทางไหน
จะถึงแล้ว โอ้ อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
นั่นไง
ถึงแล้วตรงเนี้ย เออ โอ้ยหัวใจเต้นขนาดออกกำลังกายเนี่ย
เอากำลังกายไม่ขนาดนี้เลย โอ
ระวัง้ยืนเฉยๆ
สูงมากเลยนะเนี่ย
สู้ต่ออีกนิดเดียว
นั่นไงองค์พระอยู่ข้างบนแล้ว เหลือ โอ้ย นี่
ถึงแล้วนะครับ พระพุทธ ศากยชินมหาราชนะครับ ข้างบนนี้มีที่หลบร่มเนอะ หลบร่มตรงนี้ก่อนพักเหนื่อยกันโอเค ครับอ่าดูวิวนะครับอันนั้นเมื่อคืนเราที่เราพักอยู่นะครับตรงคอนโดสีส้มๆนะครับตรงโน้น นะครับที่เมื่อคืนเราพัก แถวๆตรงโน้นนะครับ อ่าวันนี้เราขึ้นมาไหว้พระใหญ่ข้างบนวัดถ้ำเขาเต่านะครับ มาดูวิว ด้านบนกัน ก็ดีนะเขาทำตรงนี้ไว้เนี่ยไว้อ่าหลบร้อนได้ นะ ไม่งั้นขึ้นมาไม่มีที่หลบร้อน
ข้างบนลมเย็นมากเลย แต่ทำพวกนั้นมันไม่แตก
อ่า แวะซื้อนะครับ ของฝาก ตรงทางขึ้นนี่เองเนี่ยเห็นไหมทางขึ้นถ้ำเขาเต่าเนี่ย นะครับ มีร้านขายของฝากอยู่ตรงนี้ ชื่อร้าน One and Choice นะครับ ก็มีเนี่ย สับปะรดมีปลาหมึกมีกุ้งมีอะไรพวกนี้ครับนะครับ คนก็มาอุดหนุนกัน โอเค ครับก็ไหว้พระกันอ่าเรียบร้อยนะครับซื้อของฝากติดมือ มานิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปแวะกินข้าวกัน อ่า น่าจะเป็นร้านชื่อร้านแซ่บอีหลี แต่อันนี้ไม่ใช่สาขาร่องระกำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสาขา อ่าตรงข้ามกับค่ายนเรศวรนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านแล้วกันนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นะฮะก็จะพูดได้นะ
ก็มันยังไม่ ให้พูดทำไมวะสิ
สี่ร้อยเมตร จุดหมายอยู่ทางซ้าย นะครับนั่นแหละเจอแล้วนะครับป้าย ร้านแซ่บอีหลีนี่ตรงข้ามกับค่ายนเรศวรค่ายนเรศวรอยู่ฝั่งขวาเลยนะครับ
อยู่ตรงแยก
อยู่นี่เลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อยู่ตรงแยกนั้น
โอเคไปถึงแล้วนะครับ ลงไป กันที่นี่เขาบอกว่าดังอ่า ยำปูมา นี่นะครับอ่าค่ายนเรศวร ร้านนี้นะครับแซ่บอีหลี อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย โอเคไป อ่าดูบรรยากาศในร้านนะครับ ร้านใหญ่พอสมควรนะ แต่ห้องแอร์เขาไม่เปิดให้ให้บริการนะช่วงนี้ นะครับ ก็ ครับก็ อ่าดูเมนูราคาอาหารกัน ครับอ่าเมนูแรกมานะครับตำ ตำโคราชนะ หน้าตาโอเค
ถ้าถ้าไม่ได้เป็นซุปนี่มัน อะไร แต่ถ้าเรากินขามาเราต้องกลับรถมา
อืมอร่อยว่ะ
อ๋อ
ครับอ่า ส้มตำโคราชนะครับไม่แพ้ ตำปูปลาร้าร้านนั้นเลยนะร้าน สาขาร่องระกำนะครับอร่อย เออร้านแซ่บอีหลีนี่ก็อร่อยจริง เนื้อแดดเดียว
ขึ้นบันไดไปไม่เหนื่อยเลยเหรอ
เดี๋ยวเราโคตรเหนื่อยเลยแบบ แต่นี่คือแบบเดินเฉย
ทำไมกูต้องไม่ยอม
ไม่เหนียว อร่อย ครับอ่าอันนี้เป็น อะไรนะมิ้นแกงอ่อม
ออกกระดูก
อ่อมกระดูกอ่อน อืมหอม อืม กลิ่น ใช้ได้เลยหอม อืมรสชาติดีจัดจ้านมาก หอม อร่อยอ่ะกลมกล่อมเลยอ่ะ หอมผักอะไรวะ ผักผักกระแยงเหรอหรืออะไรนะ
น่าจะเป็นไอ้ ผักชีลาว
เออผักชีลาวหรืออะไรหอมอร่อย
อ๋อ อร่อยไม่ที่ตา
ชีลาว
หอมอร่อยอ่ะรสชาติ เจ๋งอ่ะ โอ้โห ครับอ่าด้านข้างก็มีที่จอดรถนะครับจอดได้หลายคันมีหลังคาเมื่อกี้นี้อ่าจอดตอนมาจอดหน้าร้านนะครับตอนนี้เลื่อนมาจอดตรงนี้แล้วนะครับมีหลังคาด้วย ก็จอดได้สักตรงนี้ประมาณน่าจะยี่สิบกว่าคันนะครับ มีหลังคาร่ม
เขาตกแต่งจานแบบชลีแครอท
อ่าอย่างสุดท้ายนะครับเป็น
แม่ว่ากิน
เอาเลย
เขาตกแต่ง
เป็นกระพงทอดน้ำปลาที่นี่เขาจะทอดแบบนี้นะครับทอดไม่เหมือนที่อื่น
ชลีแครอท
นะ จะทอดแบบนี้แต่ว่าแต่ว่าโอเคอะ
เหมือนเดิมหมดค่ะ
เนื้อก็ได้เป็นตอนๆนะ
น่าอร่อย มาก
อืม อันนี้ขอน้ำปลาหวานเขาแยกมานะ
แม่ดูก้านะก่อนนะคุณลูก ต้องให้
เขาใส่น้ำปลาหวาน
เอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดยังไม่มากินก่อนเลยปลาก็
ตรงนี้ไม่มีก้างแน่เลย
อืม
แม่เดี๋ยวดูก่อนที่มี ข้างล่างก่อน
จกข้าวเหนียว จำโปะจำโปะ กินละเด้อ
ก็กินไปเลยขายห้า
เชื้อโรคมองเห็นไหม มันร่วงอ่ะ
การก็คือการการก็ฟัง
อืม ถ้าตัวเองสั่งกินเองจะสั่งอะไร
ตำปูปลาร้า
ส้มตำ
อันนี้อร่อยอ่ะ ตำโคราช
มันไม่กินใครกินนิชา
อืม
เออกระพงอร่อยมาก
ไม่ผิดหวัง ขนาดไม่ใช่สาขา ไม่ใช่สาขาเดิมนะ
อร่อยมากเลย
รสชาติอร่อยเหมือนกันเลย
กินข้าวรี รู้สึกว่าตำโคราชเรายังไม่เคยกินนะ
ฮะ
ตำโคราชอ่ะ เราจะสั่งตำปูปลาร้า
เออ ได้ ทำไมอ่อมมันใส่ฟักทองหรือวะ
แบบเด็ดใส่ฟักทอง เห็นไหม ใส่เห็ดหูหนูด้วยเหรอ ใส่บกอือ ผักกาดดอง ไม่เคยกิน
ปลากระพงรสชาติเป็นไงบ้างลูก
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะปลาสด ตัวใหญ่
กรอบมาก
ไม่รู้ราคาเท่ากันเปล่าตัวสามร้อยเท่ากันเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้นี้ไม่ได้ดูราคา
ข้าวกันนะ
แม่ จะได้หน่อย ด้วย
ปลากระพง เป็นตอนตอน น้ำจิ้มซีฟู้ด
เขาก็ไม่เดินอ้อมนะเขาก็รอดไป
โอ้ย
อร่อย ครับเอ่อสั่ง กลับบ้านไปอีกสามอย่างนะครับ เป็น อ่า ยำปูม้าที่นี่เห็นเขาว่าดังยำปูม้านะ อ่า แยกเครื่องไป แล้วก็ ตำปูปลาร้าก็แยกแยกเครื่องนะครับ แล้วอีกอย่างก็เนื้อแดดเดียวสั่งกลับบ้านไป
มาห้าร้อย
ครับผม อ่า
แม่มันจะ
เรียกเช็คบิลมาแล้วนะครับ ก็ราคาก็ตามนี้นะครับ
ตังก็มีอยู่
ปลากระพงสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะ
จะเก็บทำไมลูก
แลกกันไง
ฮะปลากระพงสองร้อยเจ็ดสิบถูกกับถูกกับร้านนั้นอีกตัวใหญ่
แล้วที่ก้นมันตก
อ่า สาขาร่องระกำตัวละสามร้อยนะครับ
โอ้ย
อ่าสาขานี้สองร้อยเจ็ดสิบเออ
หาอะไรเนี่ย
ถูก อ่อมกระดูกร้อยสิบเนื้อแดด
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกินเสร็จยัง เข้าตรงนี้แหละ
ที่ละเก้าสิบนะครับ อ่าตับปูปลาร้าห้าสิบยำปูม้าร้อยยี่ นะครับ ตามโคราชห้าสิบห้าบาทนะครับ ก็ทั้งหมดก็ แปดร้อยเก้าสิบห้าบาท โอเค เอ่อของอร่อยราคาถูก โอเคครับ
ไม่อะ ไม่
ถูกหวยรวยแน่รางวัลที่หนึ่งไปไหว้พระมาแล้วหลวงพ่อใหญ่
อะ
วัด ถ้ำเขาเต่า
วัดเธอ ทำไมไม่เอาให้ ไป ไม่
ครับ โอเคครับ ก็กินอิ่มกันเรียบร้อยนะครับกำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ก็ร้านนี้เหมือนเดิม ไม่เคยมากินนะครับ แต่เป็นอ่าแซ่บอีหลีสาขาหน้าค่ายนเรศวรนะครับ อ่ารสชาติดีอร่อยนะครับ ราคาถูก อย่างเช่นปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ย กินแซ่บอีหลีสาขาร่องระกำนะครับ เท่าที่จำได้นะสามร้อยบาท อันนี้ตัวเบ้อเร่อเลยสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ซื้อแล้วซื้อกลับบ้านด้วยนะครับ ซื้ออ่าติดกลับบ้านอีกมียำปูม้าเขาว่าดังนะครับ อ่าซื้อกลับบ้านไปสามอย่างเช็คบิลมาทั้งหมดแปดร้อยเก้าสิบห้าบาท ไม่ถึงพันนะครับ ก็โอเค อร่อยถูกนะครับ แนะนำนะครับร้านนี้แซ่บอีหลี สาขาหน้าค่ายนเรศวรนะครับ search ใน Google Map ใน Google ได้เลยนะครับ เจอ สาขาหน้าค่ายนเรศวรนะครับ โอเคก็ อ่า คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับอ่าจบทริป หัวหินเขาเต่านะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พ่อหอมบ๊ายบายหน่อยลูก